เลิกทำเถอะค่ะคำพูดที่ไม่ควรพูดกับคนผิวคล้ำเพราะมันทำลายถึงจิตใจของเขาค่ะคำพูดที่ควรเลิกพูดทันทีนะคะ หนึ่ง ไปเที่ยวไหนมาเหรอทำไมผิวคล้ำขึ้นจัง สอง ถ้าขาวกว่านี้นะจะสวยมากเลย สาม ไม่ทาครีมอะไรบ้างเลยเหรอผิวถึงคล้ำได้ขนาดเนี้ย คำพูดพวกนี้ฟังเหมือนเล่นๆหรือพูดเล่นๆนะคะแต่จริงๆแล้วทำร้ายจิตใจคนฟังมากเลยค่ะทำไมคำพูดพวกนี้ถึงอันตราย หนึ่งเลยค่ะเพราะทำให้คนรู้สึกว่าผิวคล้ำนั้นคือไม่ดี สอง ทำให้ขาดความมั่นใจทั้งที่ผิวคล้ำมีเสน่ห์ในแบบของตัวเองค่ะ สาม ส่งเสริมค่านิยมผิดๆว่าผิวขาวเป็นมาตรฐานเดียวที่สวย ทุกเฉดผิวควรได้เป็นที่ยอมรับไม่ควรถูกโดนตัดสินค่ะ แล้วเราควรจะพูดยังไงแทน หนึ่งเลยค่ะ ชมที่บุคลิกความมั่นใจหรือรอยยิ้มไม่ใช่แค่สีผิวค่ะ สอง ให้กำลังใจและเคารพในความเป็นธรรมชาติของแต่ละคนค่ะ ทุกสีผิวมีคุณค่าทุกคนมีความงามในแบบของตัวเองค่ะ ทุกคนสามารถช่วยให้สังคมนี้ดีขึ้นได้นะคะ โดยการแชร์คลิปนี้ออกไปให้มากที่สุดค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดคอมเมนต์ หรือกดติดตาม Look at Me by BP นะคะ เพื่อให้อัลกอริทึมนำส่งคลิปนี้ไปยังคนอื่นๆที่มีประโยชน์ขอบคุณค่ะ